ไม่เพลินนะก้าวก็ข้างเอง ว่าให้ไปเอาโม่เดี๋ยวจอเหลือดโอเคจังว่าให้จอเหลือติด มามันเป็นไปไม่ได้หรอกหมอก็จะหนักก็ติดไหลแค่นั้น แต่นี่เป็นเบาหวานมา10 ปีแล้ว ถึงกะพอมาสองคนหมอคนนี้ก็จะไม่ตรวจว่าจะเจาะปลายนิ้ว บอกข้าไปตามเหตุผลแกว่า แกเล่นกับหมอจะองเจาะเลือดว่าเจาะแต่แค้นเจาะแต่แค้นเนียนก็ต้องมีหมอนัด กี่เดือนนู้นก็ต้องมีหมอนัดเจาะแต่แค้นนั้นถึงแกไม่ตรวจวันนี้ก็เลยโดนกระบวนก็ไปเลย